รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
เวียดนาม ไดโคเวียดไดเวียดอันนำตังเกีย ญวนแก้วอันเดียวกันหมดเลย นะครับดินแดนแถบนี้ก็จะมีอาณาจักรจาม อยู่ตอนล่าง หรืออาณาจักรจามปา อยู่ตอนล่าง หลังสุดอาณาจักรนี้ ล่มสลายไปคนจาม นะครับก็จะเป็น ไปเข้ามุสลิมซะส่วนใหญ่ตอนหลังๆมานะครับนั่นคืออาณาจักรจาม ทีนี้เรามาดูช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3ทรงเห็นว่าเป็นการเหมาะโอกาสเหมาะที่สยามจะเข้าไปขับไล่เวียดนาม ออกจากเขมรอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะเวียดนามก็มาลุกเขมรมายึดเขมรไว้อยู่ตอนนั้นนะ ดังนั้นในปี 1837 รัชกาลที่3ของไทยเราเนี่ยก็ได้ให้พระยาบดินทร์เดชา ออกไปเตรียมไพร่พลและเสบียงอาหารที่เมืองพัตตะบองซึ่งเมืองพัตตะบองตอนนั้นก็เป็นของไทย เวียดนามเข้าใจสถานการณ์ดี จึงดำเนินการแผนใหม่ โดยการส่งจดหมายไปชักชวนนักองค์อิ่ม ที่เมืองพัตตะบอง ให้เข้าด้วยโดยยืนยันที่จะสนับสนุนนักองค์อิ่ม ให้เป็นกษัตริย์เขมร ซึ่งนักองค์อิ่มก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยมองเห็นแล้วมันจะได้เป็นกษัตริย์ของเขมร ถ้าหากว่ามีเวียดนามหนุนหลังแต่ก็ติดที่นักองค์ด้วงที่ขัดขวางอยู่ ดังนั้น นักองค์อิ่มจึงวางแผนใส่ความนักองค์ด้วง มายังกรุงเทพ โดยใส่ร้ายว่านักองค์ด้วงคิดจะหนีจากเขมรไปเวียดนามแล้วครับ เป่าหูมา ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3จึงโปรดให้ นำตัวนักองค์ด้วงเข้ามายังกรุงเทพและกักตัวไว้ ในพระราชวัง เมื่อนักองค์อิ่มได้โอกาส ที่เจ้าพระยา บดินทร์เดชากลับมาราชการที่กรุงเทพ ก็พาสมัครพรรคพวกลอบหลบหนีออกจากเมืองพัตตะบอง ไปยังเมืองพนมเปญ แต่กลายเป็นว่าแทนที่เวียดนามจะทำตามสัญญา กลับจับนักองค์อิ่มไปขังไว้ที่เมืองเว ของญวน พร้อมกันนั้นก็ออกอุบายให้ขุนนางเขมร จำนวนมาก ไปพบที่เมืองเวแล้วก็จับฆ่าซะ นั่นแหละหักหลัง ก็กลายเป็นว่าเวียดนามแสดงออกมาอย่างชัดเจนและว่าต้องการเข้ายึดเขมร ก็ก่อให้เกิดความระส่ำระสายในเขมรมากยิ่งขึ้น นะครับเวียดนามก็ส่งคนของตนเอง เข้าไปบริหารเขมรถึง107คน แล้วก็เข้าควบคุมเจ้าเมืองของเขมร พร้อมกับส่งกำลังเข้าไปประจำในเขมรถึง 12,000 คนก็ไม่น้อยนะครับ เป็นหมื่น คนก็ไม่ค่อยมากสมัยก่อนนะ ทีนี้เมื่อเข้าไปแล้วก็ทำลายวัฒนธรรมและเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง ให้หน่วยราชการของเขมรนี่แหละเลิกใช้ภาษาเขมร หันมาใช้ภาษาเวียดนามแทน นะครับภาษาเวียดนามก็ใช้อักษรโรมัน ใช่ไหมล่ะ ที่มีหมวกงอบ <laughs> ผมชอบเรียกมีหมวกงอบคือเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ ใช่ไหม ภาษาอังกฤษนี่คือจริงๆนี่คือเรียกอักษรโรมัน ใช่ไหมโรมันหรือลูมี นะ ลูมีนี่ก็คือภาษาที่เขาใช้ ในมาเลเซียในอินโดนีเซียเรียกลูมี จริงๆคือโรมัน แต่เวียดนามแปลกตรงที่ว่ามีหมวกงอบ <laughs> อยู่ด้วยนะ แตกต่างไป แล้วก็ให้มาใช้ภาษาเวียดนาม นะครับแล้วก็ให้ข้าราชการเขมรแต่งตัวอย่างเวียดนาม เปลี่ยนชื่อมาเป็นอย่างเวียดนาม และที่สำคัญได้ยกเลิกกฎหมายของเขมรทั้งหมดหันมาใช้ของเวียดนามแทน เรียกว่าคิดจะกลืนชาติเขมรไม่ให้เป็นชาติของตัวเองอีกต่อไปเลยนะครับ ต่อจากนั้น <coughs> ก็คือกำจัดรัฐบาลหุ่นของนักองค์แบน ซึ่งนักองค์แบนก็รับรู้ในแผนการที่ดีนี้ นะครับจึงให้ญาติลอบติดต่อขอความช่วยเหลือมาจากกรุงเทพ แต่เวียดนามก็สกัดแผนนี้ไว้ได้สำเร็จ จึงส่งคนเข้าไปลอบฆ่านักองค์แบนซะ นั่นแหละคิดนอกใจ <laughs> ใช่ไหม ทีนี้ในปี 1840 ประชาชนชาวเขมร ก็ไม่อาจที่อดทนต่อไปได้ จึงลุกขึ้นมาต่อต้านชาวเวียดนามทั่วประเทศ นะครับทั่วประเทศเขมร ปรากฏว่าทหารเขมรออกไล่ฆ่าฟันทหารเวียดนาม แล้วก็ยึดเมืองเล็กๆได้บางเมือง ขณะที่เมืองใหญ่ยังอยู่ในอำนาจของเวียดนามต่อไป ไม่เพียงเท่านั้นแหละนะครับบรรดาขุนนางของเขมร ก็ได้ขอให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชากราบทูลขอตัวณองค์ด้วงต่อพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3จริงๆแล้วเนี่ย ถ้า พูดถึงพระนามท่านแล้วเนี่ยอย่างพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ ไม่ต้องบอกรัชกาลที่3แต่ภาษาสื่อสารนี่ต้องบอก บางทีบางท่านนั่งฟังอยู่เอ๊ะพระนั่งเกล้ารัชกาลไหนนะประมาณนี้นะ ต้องบอกท่านผู้ฟังเวลาเขาเขียนหนังสือเราเขียนหนังสือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ว่าไปเลย แต่ภาษาสื่อสารอย่างผมก็ต้องบอกกำกับไว้คือรัชกาลที่3อย่างเงี้ยท่านจะได้เข้าใจไม่ต้องมานึกจินตนาการอยู่ ว่าเอ๊ะรัชกาลไหนนะเข้าใจนะ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องก็คือ รัชกาลที่3กับรัชกาลที่3ว่าไปเลย ทีนี้ คนเขมรเองก็ ขอเชิญณองค์ด้วง นะครับให้กลับมาเป็นกษัตริย์เขมร โดยไม่สนใจที่จะขอตัวนักองค์อิ่ม ที่หักหลังแล้วก็ไปถึงเวียดนามอยู่เมืองเวนั่นแหละ เพราะว่าอยู่ คนเขมรนี่รู้รสชาติของการปกครองของเวียดนามดีละ มาปกครองเขมรไม่ชอบ ดังนั้น ไทยจึงเห็นโอกาสประจวบกับที่ได้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว จึงได้ให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชานำทัพผสมระหว่างไทย ลาวและก็เขมร เข้าตีที่มั่นของเวียดนามในเขมรที่เมืองกำปงธม เมืองซีแคลงและเมืองโพธิสัตว์ โดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ได้ให้พระยา ราชนิกุลคุมทัพไปที่ซีแคลง ส่วนตัวท่านไปตีที่โพธิสัตว์ แต่ทัพไทยที่ซีแคลงพ่ายต่อเวียดนาม เพราะทหารส่วนใหญ่เป็น ทหารเขมรป่าดงที่ไม่เคยทำสงคราม อยู่แต่ในป่าไม่เคยเห็นข้าศึก พอเวียดนามมาก็หนีแหละครับวิ่งกระเซาะกระเซิงแตกไป ไม่มีวินัย เห็นไหม ทีนี้เจ้าพระยาบดินทร์เกรงว่าทัพเวียดนามจะลุกไล่มาทางโพธิสัตว์ จึงทำหนังสืออุบายถึงแม่ทัพเวียดนามที่โพธิสัตว์ขู่ว่า ทัพเสริมจำนวนมากของไทยกำลังจะติดตามมา ดังนั้นเวียดนามจึงควรยอมแพ้กับไทยซะก่อน พร้อมกับคืนเมืองสำคัญของเขมรมาซะ โดยสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายทหารเวียดนามหรือยึดทรัพย์และจะปล่อยเชลยศึกเวียดนามไปด้วย รบกันอยู่ เมื่อแม่ทัพเวียดนามปรึกษากันแล้วก็ยอมทำสัญญาสงบศึกกับไทย และยอมถอนทหารออกจากโพธิสัตว์ นะครับ ตอนนั้นนักองเตียนกุล แม่ทัพใหญ่ของเขมร ไม่ใช่ดิแม่ทัพใหญ่ของเวียดนามในเขมร นะครับ <coughs> ก็ยังคุมกำลังส่วนใหญ่ของเวียดนามเอาไว้ได้ที่พนมเปญ และเมืองกำปงธมเอาไว้ นะครับ ต่อมารัชกาลที่3ก็โปรดให้เจ้าพระยาบดินทร์ นำนักองค์ด้วง ที่อยู่กรุงเทพนี่แหละไปยังพัตตบอง ตอนนั้นพัตตบองนี่เป็นของไทยอยู่ เพราะมีพระราชประสงค์จะให้เจ้านายเขมร พระองค์นี้คือนักองค์ด้วงเนี่ยไปเป็นกษัตริย์เขมร เมื่อนักองค์ด้วงมาถึงพัตตบองแล้วก็ให้บรรดาขุนนางเขมรเข้าเฝ้าและถวายสัตย์พร้อมดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา ถวายนักองค์ด้วง ซึ่งเดิมนั้นไทยต้องการให้นักองค์ด้วงเนี่ยเป็นกษัตริย์เขมรครองอยู่ที่เมืองโพธิสัตว์ แต่เนื่องจากเมืองนี้เสียหายจากสงครามมาก จึงให้ย้ายไปครองอยู่ที่เมืองอุดงลือชัย นะครับ ในปี 1841 นักองค์ด้วงได้พยายามรวมไพร่พลและเกลี้ยกล่อมชาวเขมรเข้ามาเป็นอันมาก นะครับ เวียดนามก็นำตัวนักองค์อิ่ม ที่จะไปขังไว้ที่เมืองเว ส่งมาอยู่ที่พนมเปญเอามายันกันไว้ เป็นการประกาศแข่งขันกัน นะองค์ด้วงนี่คือของไทย องค์อิ่มนี่ของเวียดนามปรากฏว่าชาวเขมร ไม่ยอมไปเข้ากับนักองค์อิ่ม <coughs> เพราะเขมรเกลียดเวียดนาม ที่สนับสนุนนักองค์อิ่มอยู่ ดังนั้นไทยจึงได้พยายามแสดงให้ชาวเขมรว่า ไทยไม่ได้มีนโยบายจะกลืนชาติ เหมือนเวียดนามที่ทำอยู่ โดยการให้นักองค์ด้วงมีอำนาจเต็มที่ในการปกครองในฐานะกษัตริย์เขมร เช่นมีสิทธิแต่งตั้งเจ้าเมืองต่างๆในเขมรตอนบนเอาเลย อยากทำอะไรทำไป เมื่อเห็นทีจะเสียเปรียบฝ่ายไทยขึ้นเรื่อยๆเวียดนามจึงตัดสินใจถอนกำลังออกจากพนมเปญ ไปอยู่ที่เมืองโจดก องเตียนกุลแม่ทัพใหญ่ของเวียดนาม ถึงขั้นกินยาฆ่าตัวตายเลยนะครับ เพราะว่าเสียใจที่ทำการไม่สำเร็จ ไทยเขายึดพนมเปญเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่เขมรฝ่ายใต้ยังคงมีอิทธิพลของเวียดนามอยู่ นะ ทำให้ในเวลานั้นเขมรแบ่งออกเป็นสองภาคสองฝ่ายฝ่ายเหนือมีนองค์ด้วง เป็นกษัตริย์ที่มีไทยสนับสนุนหนุนหลังอยู่ ตั้งเมืองหลวงอยู่ที่อุดงลือชัย ขณะที่เขมรฝ่ายใต้ก็มีรัฐบาลหุ่นเชิด ของเวียดนาม นะครับโดยมีนักองค์อิ่มเป็นกษัตริย์อยู่ที่เมือง โจดก ต่างคนต่างหนุนกันอยู่ แนวคิดที่จะกำจัดเวียดนามออกจากแผ่นดินเขมร ของไทยก็ยังไม่เสื่อมคลายในตอนนั้น ในปี 1842 ไทยก็จัดกำลังทัพเตรียมไปตีเมืองบันทายมาศ และเมืองโจดก อีกครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าแม่ทัพคนสำคัญของไทยคือ เจ้าพระยาบดินทร์เดชาล้มป่วย จำเป็นต้องไปพักที่พระตะบอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้เจ้าพระยายมราช เป็นแม่ทัพบกแทน และให้เจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์ และจะหมื่นไวยวรนาถเป็นแม่ทัพเรือ ยกเข้าตีเวียดนามที่บันทายมาศ ในการรบครั้งนั้นแหละครับ ไทยไม่สามารถเอาชนะ การรบทางเรือกับเวียดนามได้เลยนะครับ อาจจะไม่เก่งก็ได้ เพราะว่าประสิทธิภาพการรบทางน้ำของเวียดนามเก่งกว่า นะเวียดนามตีทัพเรือแตกแล้วครับ ตีทัพเรือไทยแตกกระเซาะกระเซิงเมื่อทัพไทยแตกพ่ายไป เวียดนามก็ รวมตัวกันได้แล้วก็รวมกำลังเข้าตีทัพไทยทางบก เก่ง ต่อมาไทยเกรงว่าเวียดนามจะยกมาถึงเมืองพนมเปญ จึงถอนกำลังไปตั้งมั่นที่อุดงลือชัย ก็เลยไม่มีใครแพ้ใครชนะ ได้แต่ตั้งมั่นประจันหน้ากันอยู่อย่างนั้น3 ปี ไม่กล้าหือกัน ไม่กล้ารบใส่กัน ประจวบกับที่ภายในเขมรมีแต่ความวุ่นวาย นะ ที่มาจากสงคราม เป็นเวลานานแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้ไปทำไร่ไถนามีแต่รบกันติดต่อกัน เสบียงอาหารต่างๆก็ขาดแคลนทั้งไทยเวียดนามขาดแคลน นะจ้องกันอยู่เหมือนประกัดนั่นแหละ <laughs> ไม่กัดสักทีชาวบ้านก็จะทำนาทำไร่ก็ไม่ได้ อาหารขาดแคลน นะครับอาหารขาดแคลนมันก็ส่งถึงการระบาดของโรคร้ายคืออหิวาตกโรคหรือโรคห่าใช่ไหมล่ะ จริงๆคำว่าโรคห่าเนี่ยเป็นคำสุภาพ แต่ถ้ามีคำว่าไอ้เข้ามามันก็ไม่สุภาพ <laughs> คำว่าห่านี่คือ มันมากมายมหาศาลในความหมาย นะครับ <coughs> ไม่ใช่เฉพาะคำว่าอหิวาตกโรคอย่างเดียวอะไรที่มันมากมายระบาดหนักก็คือห่าลง ห่าลง นะครับ เป็นคำที่อธิบายขยายความว่าห่านี่คือมันมาก นะครับอหิวาตกโรคคือโรคห่า หรือว่าถ้าเกิดการระบาดไข้เลือดออกก็เป็น ไข้เลือดออกห่า <laughs> ประมาณนี้นะ อธิบายกันว่าให้ฟัง เผื่อว่าเวลาไปกินกาแฟ จะได้พูดถูก <laughs> สภากาแฟ นะคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นนี่ฟังมาเนี่ยอย่างนี้งี้ใช่ไหม ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้อมูลไป ทีนี้ในปี 1842 ในเวียดนามก็เกิดกบฏภายในขึ้นมาอีกที่เมืองตังเกีย ก็เลยต้องถอนกำลังส่วนหนึ่งกลับตังเกียทางตอนเหนือนู่นนะครับ เวียดนามเมื่อก่อนก่อนจะเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นี่รวมตัวกันอยู่แล้วก็ชนะจามมันก็ครองทั้งหมดนั่นแหละ ที่เป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็เลยเป็นใช่ไหมล่ะแบ่งกัน ทีนี้ในปี 1843 นักองค์อิ่มซึ่งเป็นหุ่นเชิดของเวียดนาม ก็สิ้นพระชนม์ลงในปลายปีนั้น ฐานะอำนาจของเวียดนามในเขมรจึงคลอนแคลนอย่างมากในระยะนั้น แต่ก็ยังไม่อาจเอาชนะกันได้ ปี 1844 ไทยรู้ว่าเวียดนามเริ่มสะสมกำลังทหาร และเรือรบในเขมรขึ้นมาใหม่รัชกาลที่3ก็โปรดให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาบัญชาการรบมาอีกครั้งหนึ่งไปดีดิ เมื่อกลางปี 1845 100 ปีต่อมาก็เกิดสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหม1945จำได้ เวียดนามก็เป็นฝ่ายเปิดเกมรุกโดยการบุกเข้ามายึดเมืองพนมเปญเอาก่อนเลย และมุ่งเข้าตีอุดงลือชัย เมืองหลวงรอง แต่ไทยก็ป้องกันเมืองอุดงลือชัยไว้ได้โดยใช้กองทัพช้างบุกทะลุทะลวง เข้าไปในกองทัพของเวียดนามจนทหารเวียดนามแตกพ่ายถีหนีกระเจิดกระเจิงลงเรือไปล่ะครับ เมื่อเห็นว่าไทยต่อต้านความมั่นคง เมื่อเห็นว่าไทยต่อต้านอย่างมั่นคง จึงล้มเลิกความคิดที่จะตีอุดงลือชัยซะในเวลานั้น ของเวียดนาม ว่าศึกสงครามที่มีมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานก็ทำให้เวียดนามเกิดความท้อถอยไม่ต่างจากทัพไทยที่เบื่อหน่ายกับสงคราม เหมือนกัน เพราะว่าไปรบแต่ละทีก็ต้องใช้เงินใช้ทองใช้คนใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์ใช้เสบียงอาหารกองทัพต้องเดินลุยท้องเงินก็ต้องซื้อเงินก็ต้องหายไปใช่ไหมล่ะ ที่สำคัญเวลานั้นฝรั่งเศสจดจดจ้องจ้องมหาอำนาจตะวันตกมองตาเป็นวาว เริ่มจะรุกรานเวียดนาม พระเจ้าเตียวตีกษัตริย์เวียดนามเป็นห่วงการปิดล้อมของฝรั่งเศส มากกว่าจะเอาชนะใจมากกว่าจะเอาชนะ เวียด ชนะเขมรนี่เขมร จึงตัดสินพระทัยเลิกทำสงครามกับไทยและให้แม่ทัพเวียดนามมาเจรจากับไทยเพื่อทำสัญญาสงบศึก นะโดยไม่มีใครเสียหน้าเพราะว่ายันกันอยู่ ยันกันอยู่ยันแล้วก็ ต่างคนต่างก็จะล้มหายตายจากไป นะทหารก็ไม่ได้ไปทำนา ข้าวไม่มีจะกิน ตอนนั้นเซ็นสัญญาสงบศึก นะข้อเสนอในการสงบศึกในครั้งนั้นเวียดนามขอให้นักองค์ด้วง ที่ได้เป็นกษัตริย์เขมรส่งบรรณาการให้เวียดนามโดยสัญญาว่าจะปล่อยตัวเฉลยที่เป็นญาติของนักองค์ด้วงคืนมาเขมรนะครับ นะ เมื่อไทยพิจารณาอยู่หลายรอบ สุดท้ายในปี 1847 ก็ได้มีการทำสัญญาสงบศึกกับเขมรกับเวียดนามขออภัย ทีนี้การที่เวียดนามเป็นผู้ขอสงบศึกก่อนเนี่ยเพราะ และเขมรก็มีกษัตริย์ที่แต่งตั้งจากไทย ก็ทำให้สถานการณ์ของไทยในเขมร มีมากขึ้นกว่าในสมัยรัชกาลที่สอง นะครับดีกว่า ในปี 1849 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดให้ข้าหลวงแทนพระองค์ ไปประกอบพิธีราชาภิเษกให้นักองค์ด้วงสถาปนา ให้เป็นสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี กษัตริย์เขมร พร้อมกับทางเวียดนาม ก็ได้ทำพิธีแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ตามแบบของเวียดนามด้วย ไปช่วยกัน <coughs> พร้อมกันนี้ก็ได้ส่งตราประจำตำแหน่ง มาให้ด้วย หลังศึกครั้งนั้น เดี๋ยวนอกเรื่องนิดหนึ่ง นะครับรัชกาลที่3ทรงส่ง คล้ายๆผู้สำเร็จราชการ ไปที่เขมร ประกอบพิธีเป็นผู้แทนพระองค์ คือตอนนั้นในกษัตริย์ของไทยเนี่ย นะจนถึงรัชกาลที่4นะตั้งแต่สุโขทัยมาจนถึงรัชกาลที่4เนี่ย ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้นะครับ เพราะกฎมนเทียนบาน กำกับไว้อยู่ว่า ห้ามกษัตริย์เดินทางออกนอกราชอาณาจักร มาแก้ไข ให้กษัตริย์ของสยามหรือของไทยเนี่ยเดินทางหรือเสด็จพระราชดำเนินออกไปนอกประเทศได้ใน ช่วงรัชกาลที่4ดังนั้น นะครับรัชกาลที่5ท่านจึงได้เห็นว่าท่านจึงได้เห็นมีการเสด็จประพาสตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมเสด็จประพาสชวา เสด็จประพาสยุโรปเสด็จประพาสรัสเซียนะ ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่น เพราะว่าแก้ไขกฎมนเทียนบานนะ ในสมัยไหนล่ะครับคุณณรงค์เผื่อออกข้อสอบ <laughs> ในสมัยรัชกาลที่4นะครับนะ เวลาไปคุยบนสภากาแฟนะ ไปบอกเขาถูกไงนะเอางั้น ทีนี้เอากลับมา หลังศึกครั้งนั้นแล้วทางเขมรโดยนักองค์ด้วงกษัตริย์เขมร ก็ได้ส่งเครื่องราชบรรณาการ มาให้ไทยทุกปี แล้วก็ส่งบรรณาการไปยังเขมรไม่ใช่ จากเขมรไปเวียดนาม3 ปีต่อ1ครั้ง ส่งให้ไทยทุกปีแต่ส่งให้เวียดนาม3 ปีต่อครั้งหนึ่ง เพราะว่านักองค์ด้วงเนี่ยเคยมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ที่สำคัญสมเด็จพระหริรักษ์ก็ได้ส่งพระราชบุตร3พระองค์ พระหริรักษ์ก็คือนักองค์ด้วงนะครับพอเป็นกษัตริย์แล้วก็เปลี่ยนชื่อพระนามใหม่ เป็นเต็มๆคือพระหริรักษ์รามาธิบดี หรือนักองค์ด้วง นักองค์ด้วงนะครับเคยอยู่ที่กรุงเทพก็เลยส่งลูกเนี่ย <coughs> มาอยู่ที่กรุงเทพมาเรียนหนังสือพูดยังไง นะครับลูก3คนเลยลูกชาย3คนราชบุตรเขาเรียก นะครับก็คือนักองค์ราชาวดี นี่เป็นเขมร นักองค์ราชาวดีก็คือสมเด็จพระนโรดม สมเด็จพระนโรดมก็คือกษัตริย์เขมรองค์ต่อมานะครับ ทีนี้นอกจากนี้ นะครับราชบุตรก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพก่อน ต่อมาก็ส่งนักองค์ศรีสวัสดิ์นักองค์ศรีสวัสดิ์คือสมเด็จพระศรีสวัสดิ์ กษัตริย์เขมรต่อมาจากพระนโรดม ผู้น้อง นะครับพระศรีสวัสดิ์ก็คือน้องชายของพระนโรดม นะครับต่อมาก็ส่งนักองค์วัฏฐา นะครับ นักองค์วัฏฐา ราชบุตรองค์รองเข้ามารับราชการในกรุงเทพเป็นองค์สุดท้าย แสดงว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะเจ้านโรดมเนี่ย เจ้าสมเด็จพระนโรดมก็เป็นพ่อของสมเด็จ พระนโรดมสีหนุนะครับ เห็นไหม เป็นพ่อนะ นั่นแหละ ทีนี้ ก็กลายเป็นว่า นับจากนั้นไทยก็เข้ามามีอิทธิพลในเขมรอีกครั้งหนึ่ง ก็คือว่าลักษณะของเขมร ลักษณะของไทยกับเวียดนามเนี่ย คือ ในการดำเนินนโยบายในการครอบงำนั้นแตกต่างกัน คือไปปกครองเขมรก็แตกต่างกันนั่นแหละ ก็คือว่าเวียดนามต้องการเข้าไปมีอิทธิพลและบทบาท ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของเขมรคือเปลี่ยนเขมรเลย กลืนชาติไปเลยคือไม่ให้เป็นเขมรเลย ญวน นะครับ แทรกแซงกลืนชาติเขมรแต่งกายเป็นเขมรใช้ภาษา แต่งกายเป็นเวียดนามให้เขมรแต่งกายเป็นเวียดนามใช้ภาษาเวียดนามประมาณนี้ แต่ว่าฝ่ายไทยไม่ได้เป็นเช่นนั้น นะครับฝ่ายไทยไม่ต้องการ นะครับฝ่ายไทยไม่ต้องการให้มาเป็นไทย แต่สิ่งที่ไทยต้องการก็คือเพียงแค่เกียรติภูมิ เท่านั้นเองเกียรติภูมิของความเป็นชาติ มหาอำนาจตรงนี้ ใหญ่กว่าเขมร เท่านั้นเองต้องการแค่นี้ นะครับ ซึ่งทางไทยเองก็เห็นชัดอยู่แล้วว่า เขมรก็เป็นยังไงก็ไปตามนั้นละเอา อยู่ไป นะทำมาหากินไปมีกษัตริย์เขมรก็ส่งเสริมเข้าไป เป็นประเทศราชไปทำมาค้าขายไป ส่งเครื่องราชบรรณาการยอมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ปกครองตนเองซะให้เรียบร้อย เวลาจะเปลี่ยนกษัตริย์ก็ต้อง มาแจ้งราชสำนักสยามหน่อยก็แล้วกันประมาณนี้นะ ตอนนั้นก็เรียกว่าราชสำนักสยามนะ คือก็เป็นแบบนี้ครับมาเลเซียก็เหมือนกันนะครับผมไปเปอร์ลิสมา เปอร์ลิสอยู่ที่ไหนล่ะครับคุณณรงค์ เปอร์ลิสนี่ติดกับสงขลากับสตูลนะครับ คือสงขลานี่ติดหลายรัฐด้วยกัน ติดอยู่สองรัฐก็คือรัฐเปอร์ลิสกับรัฐไซบุรีหรือรัฐเคดา ถ้าจะไปเคดานี่ก็ออกด่านนอกด่านสะเดาที่ว่าเนี่ย มีรถยนต์นะเดินทางจากนี้ไปสงขลาไม่ใช่สิภูเก็ตด่านนอกนะนั่งเลยถึงด่านนอกเลย นะครับสะเดานั่นนะ ไปได้ ข้ามไปฝั่งนู้นได้มาเลเซียฝั่งนู้นก็จะเป็นเคดา ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เคดาหรือไซบุรีเดิมก็เป็นของไทยนะครับมาเสียดินแดน ก็ในช่วงรัชกาลที่4ที่5นี่แหละนะครับประมาณนี้ แล้ว ตรงนี้เองสงขลาโดยด่านปาดังเบซาเนี่ย เราสามารถที่จะข้ามไปฝั่งนู้นคือรัฐเปอร์ลิส นะครับ สตูลก็ข้ามไปฝั่งนู้นที่ด่านวังประจันก็สามารถไปรัฐเปอร์ลิสได้ เปอร์ลิสเป็นของสยาม แต่ว่ามีคนมาลายูปกครอง ก็ถือว่าเป็นประเทศราชอยู่เหมือนกันรัฐประเทศราชเป็นเมืองประเทศราช เวลาจะขึ้นครอง สุลต่านจะขึ้นครองเมืองก็ต้องแจ้งต่อรัชกาลที่3ที่รู้นี่คือ คนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เล่าให้ฟังผมไปมานะครับต้องแจ้ง แล้วก็อยู่ด้วยความสงบสุขไป ทำมาค้าขายซึ่งกันและกัน เปอร์ลิสนี่เข้าทางด่านปาดังเบซาขับรถไปได้เลยนะครับ แล้วทางนู้นก็ฟังวิทยุสวทสตูลได้ด้วยนะ ฟังทางนู้นได้ฟังอ้อมแอมอ้อมแอมได้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องผมไปมาแล้วก็ฟังได้ โทรทัศน์ก็ฟังดูโทรทัศน์ได้ไม่ฟังโทรทัศน์ดูโทรทัศน์ได้ ตอนนั้นเป็นอนาล็อก ทีนี้ดิจิตอลรู้จะได้เปล่านะ นั่นแหละอยู่ทางนู้น นะครับเปอร์ลิสก็อยู่ไม่ไกลหรอก ครับแผ่นดินนี้ ไซบุรีเองก็มีความสัมพันธ์กับเราเยอะ <coughs> นะครับ ประเทศมาเลเซียทุกวันนี้แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเคดาแล้ว ที่นู่นก็จะมีเขาเรียกว่า พระพลา ที่ประทับของรัชกาลที่5นะครับยังมีอยู่ครับ ยังแข็งแรงยังเขารักษาไว้ดีมากนะทางนู้น นะครับ ยังไม่พังเนี่ยยังซ่อมแซมใหม่เอี่ยมอยู่ ตรงข้ามกับมัสยิดกลางของเขานะตรงนั้นแหละ นะครับ เขมรก็เหมือนกันเขมรนี่เขาก็ต้องการให้ไทยเราไม่ต้องไปกลืนหรอกนะครับแต่เวียดนามต้องการกลืนเขาก็เลยหันเหมาทางเรา มากเขมร นะครับเป็นอย่างนั้นเอง รบกันนะครับแถบนี้ไม่ได้อยู่สงบสุขพูดไปพูดมาก็รบกันอยู่ นะครับรบราฆ่าฟันกันแย่งชิงอำนาจกัน
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ